ต้นนี้สวยที่สุดครับชมพูพันทิพย์ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ อยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ เอ่อเดี๋ยวผมจะพาเดินดูแนวขวางนะครับ ผมจะถ่ายแนวขวางไปเรื่อยๆ ชม ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยครับ ผมก็ไม่เคยมาหรอก ตรงนี้สวยมากเลยตรงนู้นนะ
แจ๋ว วนไปเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยโอ้ไป
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หน้าคนหน้าคนจะเยอะนะครับเพราะว่า มันก็ยังพอเหลืออยู่นะ แต่มันก็เริ่มร่วงโรยไปเรื่อยๆแล้ว ต้นนี้ที่สวยดีเนี่ย ตรงนี้ดูมันร่วงโรยลงนะครับอ่ามันปลิวลงเรื่อยๆเลย เหมือนดอกแคบ้านนอกของเราบอกแคป่านะ คล้ายๆดอกแคป่า เวลาน้ำก็จะร่วงโรยลงมา สีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ร่วงโรยมาทีละนิดทีละนิดทีละหน่อย อ่ะร่วงมาแล้ว สังเกตดูเวลาลมพัดมามันจะร่วงโรยครับมันจะปลิวลงมานะครับ เห็นไหมปลิวลงมาว่อนๆแล้ว
ไอ้ยา
เสียงเพลงลั่นกรุง หวานจังน่ากลืน ฉันเห็นต้องคื นพื้นรวงทองเยี่ยมถิ่นลานเท ชวนเพื่อนรักห้องเรือท่องลุยทุ่ง กุ้งปลาทมเท และไหว้เจ้าแม่ลานเท ถ้าใครเหยียบทุ่งก็ควรให้ถึง หินเอ่ยทมเอ่ยฉันมาเผยความ มิเคยเสียงามถามพวกมาสิ อย่าคะนึง พ่อแม่รักมากลุงป้าชายทุ่ง ลั่นทมคิดถึง ฉันไม่เคยให้ใครคลึง ช่างใครจะทึ่งหรือทุ่ม เงินแท้